โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วน เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะ และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย สี่สิบ ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกัน แม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่ คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดี และปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติ กลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
กระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง
ค่ะ
ข้อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะคะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเข่า
อืม
เวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืม ค่ะ
นะคะโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นก็อาจจะให้สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซีรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัด
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือเรื่องของข้อเสื่อมนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองนะคะ และก็ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปาสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะ เรื่องของสาเหตุค่ะ อาจารย์ของการเกิดปัญหาข้อเสื่อมค่ะ ว่าเกิดจากอะไรคะ
ค่ะส่วนใหญ่ข้อเสื่อมก็จะเกิดการเสื่อมตามอายุนะคะอันนี้เราจะพบเสมอว่าพออายุสูงขึ้นข้อก็จะเริ่มเสื่อมคืออวัยวะอื่นๆมันก็เสื่อมด้วยนะคะแต่ข้อเสื่อมนี่มันจะเจอ
ค่ะ
บ่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ข้อได้รับบาดเจ็บอย่างเช่นนักกีฬายกตัวอย่างง่ายๆก็พวกนักกีฬานักบอลก็อาจจะข้อเข่า
อ่าค่ะ
ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสื่อม
ค่ะ
ถ้าเรานับถึงผู้สูงอายุที่เสื่อม อันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเสื่อมไปตามอายุ ก็ในเมืองไทย ก็จะมีประมาณแปดล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โหเยอะมากนะคะอาจารย์
แล้วก็แล้วก็เห็นบอกว่าผู้หญิงอ่อนแอกว่าผู้ชายใช่ไหม
คือผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากมันมีฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมค่ะ
นะคะ ก็ผู้หญิงก็จะเป็นเยอะมากกว่าผู้ชายแต่ยังไงก็ตามเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางทีมันก็เขาบอกอาจมีกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
ข้อเสื่อมเนี่ยเรา มักจะเจอที่ข้อเข่ามากกว่าเพราะว่าข้อเข่าเป็นข้อที่รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกก็อาจจะมีอาการเจ็บปวด
อืม
ที่ข้อเข่าหรือข้อสะโพกแต่ว่าเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางรายอาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่รู้เลยจนกระทั่งกระดูกมันบางแล้วก็กระดูกแข็งเนี่ยมาเจอกันเออที่เราพูดถึงข้อเสื่อมนี่มันไม่ใช่กระดูกแข็งนะคะ
ค่ะ
มันเป็นกระดูกอ่อนหรือที่เราเรียกว่ากระดูกผิวข้อ
อืม
ที่มันทำหน้าที่ห่อหุ้มข้อที่จะมาชนกันนั่นเอาไว้
ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูก
อ๋อค่ะ
ซึ่งกระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง
ค่ะ
ข้อ หัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะคะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเข่า
อืม
เวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืมค่ะ
นะฮะแต่บางคนอาจจะเจอข้ออื่นด้วยก็ได้ฮะบางคนพลิกข้อมือก็เสียงดังกรอบนะฮะ
อืมค่ะ
โดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบ หมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ
อืม
ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นก็อาจจะให้ สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตเข้าไปเพื่อ เป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัว เป็นไดอะซีรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้
ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงมากใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงสูงอะฮะถ้าผ่าตัดเนี่ยก็คงไม่ต่ำแสนนะนะค่ะ
อืม อืมมาพูดถึงเรื่องของงาน
นะครับจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาการที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมค่อนข้างจะเยอะพบว่าไอสารสกัดจากมังคุดของเราที่
ค่ะ
จี เอ็ม ที เอ็ม วัน น่ะมันไม่ได้ไปลดอาการปวด โดยตรง
ค่ะ
ตรงกันข้ามมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะซึ่งหลั่งสารออกมาจากเม็ดเลือดขาว แล้วก็ไปทำให้เกิดอาการอักเสบตรงนั้นนะครับเรารู้อยู่ว่า
อ๋อ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวจำนวนมากเลย สองหมื่น ล้านถึงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดเป็นกองทัพที่ใหญ่มากในร่างกายของเรานะฮะแล้วทำไมธรรมชาติสร้างมา ธรรมชาติสร้างมาก็ดูแลเพื่อให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล แล้วเราก็รู้อยู่ว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นไม่เป็นโรคอะไรเลย ข้อเข่าอักเสบนี่คงอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารบางตัวเยอะเกินไปบางตัวน้อยลงไปหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีอาการอักเสบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราก็มีความจำเป็นว่าเราต้องมีการพัฒนาสูตรนะซึ่งเกิดขึ้นจาก จี เอ็ม วัน ของเราเนี่ยให้ไปดูแลอาการเหล่านี้โดยการไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ให้สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมาซะ
อืม
ไอ้ตัวอื่นที่มาเสริมกันมันแต่ละตัวมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเพราะก็เกิดจากอาหารที่เรากินมานะ
ค่ะ อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเรากินมาเล่าหลายชั่วคนมันไม่มีปัญหาเลยนะ
อืม
เมื่อทำเสร็จตรงนั้นแล้วเราก็เอาไปทดสอบกับอาสาสมัครเป็นศูนย์วิทยาบาลที่เชียงใหม่ก็ทดสอบภูมิคุ้มกันว่าสารที่เราแคปซูลที่เราให้ใช้เนี่ยมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างไร เมื่อกี้นะเราอาจารย์นำไพบอกว่ามันเกิดข้อเข่าอักเสบขึ้นมา ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือว่า คนที่มีปัญหาข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ย เม็ดเลือดขาวจะหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไปนะสารสามตัวที่เยอะเกินไปก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก interleukin สิบเจ็ด สารสามตัวเนี่ยมันทำให้เกิดอาการอักเสบใช่ไหมอาจารย์พออักเสบแล้วมันก็ปวดเพราะหน้าที่ของเราก็คือ สูตรของเราจะต้องทำหน้าที่หลั่งสารสามตัวนี้ลงมาครับ
อืม
ในการทดสอบ แคปซูลของเรานะกับ อาสาสมัครเมื่อเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่กินแคปซูลเปรียบเทียบคือแคปซูลแป้ง ก็จะพบว่าตัวแรกคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบนี่นะครับลดลงมา จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า จากการใช้เช้า สองแคปซูลเย็น สองแคปซูลนะครับ
ค่ะ
interleukin หก ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็ลดลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้าย อันนี้ตัวสำคัญคือ interleukin สิบเจ็ด นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีมากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงก็พบว่ามันหลั่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
อืมคือลดลงไปทุกตัวเลย
จาก ใช่สารสามตัวที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ลดลงไปชัดเจนมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็มั่นใจละ ต้นเหตุ ของ ปัญหาการอักเสบมันลดลงเพราะนั้นอาการย่อมจะดีขึ้นได้แน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ก็ยินดีมากว่าเราก็ได้ช่วยคนจำนวนมากนะฮะจากที่ทุกข์ทุกทรมานน้อยๆก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นที่ทุกทรมานมากๆขนาดเดินไม่ได้แล้วนะครับก็สามารถจะเดินได้ปัจจุบันนี้ก็มากระโดด
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างในกรณีบางบางรายที่ต้องเปลี่ยนข้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเลือกที่จะมาใช้งานวิจัยของอาจารย์แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือไม่ต้องทำการเปลี่ยนแล้ว
ครับซึ่งตรงนี้จริงๆปลา เราก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะ
ค่ะ
แต่มีคนทำอย่างนั้นเองนะครับคือเขากำหนดแล้วล่ะจะเข้าไปผ่าเข่าเพราะว่า มันเดินไม่ไหวแล้วนะครับก็เข้ามาฟังการบรรยายของเภสัชกรของเภสัชกรของเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปใช้ของเขาเองนะครับภายในไม่กี่วันเขาก็เดินเข้ามาให้ดู
อืม
นะ สิ่งที่แปลกใจที่สุดก็คือว่า สี่ปีห้าปีผ่านไปเขาก็ยังไม่ได้ไปผ่าเข่าอยู่ดี
อืมค่ะ
นะฮะเขาก็ใช้ของของเราต่อเนื่องไประยะหนึ่งแล้วก็ใช้ลดลงมานะครับสาเหตุที่เป็นตรงนี้นะอาจารย์กำไพกับผมก็แปลกใจแล้วเราก็ไปดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็พบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าสารที่สกัดมาได้จากมังคุดก็ดีงาดำก็ดีถั่วเหลืองก็ดีฝรั่งฝบก ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน ซึ่งเราเรียกว่าคอลลาเจน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เมื่อ มวลกระดูกซึ่งมันหายไป แล้วทำให้กระดูกสองชิ้นมันบดกัน
อืม
มันมีการสร้างเพิ่มขึ้นมาทันทีที่เราใช้ ในการลดอาการอักเสบมันก็มีกระบวนการสร้างขึ้นมาด้วย
อืม
มันใช้ไปนานๆเข้านานเข้าอาการอักเสบหายไปมวลกระดูกก็สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นฟองน้ำมันกลับมาอีกที
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะฟองน้ำกลับมาอีกที
ก็เหมือนกับคนที่เขาเปลี่ยนเข่าเขาก็มาเสริมสร้างฟองน้ำใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกับร่างกายสร้างขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ ทีนี้เราพูดถึงว่า คำถามที่คนจะเข้ามา
ค่ะ
มันดีขนาดนั้นแล้วใช้ต่อเนื่องมีปัญหาไหม
อาค่ะ
เราก็บอกว่าไม่ต้องใช้ต่อเนื่องหรอกใช้ดีขึ้นเราก็ลดขนาดคนใช้ลงแต่ว่าเมื่อเราไม่มีการอักเสบแล้ว
อืม
ต้องจับต้องระลึกถึงเมื่อว่าเราเนี่ยเราเลยวัยรุ่นวัยรุ่นไปแล้วโอกาสที่จะมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มี
ค่ะ
มีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงทุกครั้งเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อเราเอ่อ เสื่อมไปอีกทีเรามีการเสื่อมเพิ่มขึ้นเราต้องมีการสร้างขึ้นตลอดเวลา เราก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนวิธีการนะสร้างเฉพาะมวลกระดูกแต่ไม่ต้องลดอาการอักเสบเพราะมันมีการอักเสบแล้วเราก็จะมีสูตรที่ให้ไปสร้างมวลกระดูกต่อขณะเดียวกันไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะครับ
อืม
ด้วยวิธีการตรงนี้ สิ่งที่เราทำก็จึงได้ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงใช้ในระยะยาวต่อเนื่องได้ คำถามก็คือว่า แล้วตัวอื่นๆที่ใช้อยู่เนี่ยไม่มีก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันเหรอเมื่อกี้เราพูดถึงกลูโคซามีน
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาจนกระทั่งมี แพทย์แพทย์นะฮะก็มาเล่าให้ฟังว่า เคยใช้เนี่ยมาไอ้กลูโคซามีนเนี่ยมาห้าปีแล้วทั้งสามีและภรรยาเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็ถามผมว่ามีโอกาสทำให้เป็นเบาหวานไหมนะ
อืม
เคยอ่านผ่านมานะครับก็ได้ไปค้นแล้วก็ก็ค้นพบแน่นอนครับคนที่มีโอกาสที่เป็นเบาหวานนะโดยเฉพาะยิ่งอาการที่
ค่ะ
คะ
ค่ะ
เพราะว่ามีรายงานจากแพทย์จากต่างประเทศมาเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาเขาทดสอบการใช้เนี่ยนะคะระหว่างกลูโคซามีนกับคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาข้อเข่าเนี่ยคือไม่ต่างกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราข้าราชการก็เลยเบิกกลูโคซามีนไม่ได้เพราะถือว่าคือเวลาอ่านงานวิจัยแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกับกลุ่มที่เราใช้ยาหลอกนะฮะและอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบตามมาก็คือว่ามีปัญหาต้อหินเกิดขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ยังไม่รู้อะนะคะแต่ว่าก็มีหลายท่านที่กินกลูโคซามีนซัลเฟตมาเป็นเวลานานเนี่ยพบว่าความดันในลูกตาสูงขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะ
มันไม่ได้รุน
บางอย่างเนี่ยถ้าตับไตทำงานดี
ค่ะ
ก็จะไม่เป็นไรมันอาจจะเกิดสำหรับคนที่การทำลายยาหรือการขับยาออกไปไม่ค่อยดี
อืม
ครับ
อืม
แต่เมื่อตะกี้นี้ที่ผมพูดว่ามีโอกาสที่ทำให้เกิดเป็นเบาหวานนี่นะฮะ
ค่ะ
ก็เฉพาะกลุ่มที่มีโอกาสเป็นเบาหวานที่ดื้อต่ออินซูลิน
อืม
นะแค่เท่านั้นเอง
ค่ะ
คนที่ไม่ได้มีโอกาสไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ก็จะไม่มีปัญหาใดๆครับ
อืม ค่ะ แต่ว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยแน่ๆเลยก็คือไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ
ครับ ทีนี้ไอการสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเราก็สกัดเฉพาะไอ้ส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาวเนาะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันปลอดภัยแต่มาผสมกันอะมันเสริมฤทธิ์กันเราบอกมันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วไอ้ฤทธิ์มันอะพิษมันจะเสริมประสิทธิภาพกันไหมล่ะเราก็มีการทดสอบให้กินระยะสั้นระยะยาวจำนวนมากจำนวนน้อยแล้วก็สรุปนะครับว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆอาจารย์ท่านหนึ่งสงสัยว่ามันไม่จริงมีจริงหรือทดสอบแม้กระทั่งว่ากินเข้าไปแล้วทำให้รูปรูปเชฟเนี่ยสันฐานของเม็ดเลือดเนี่ยมันแตกต่างกันหรือไปหรือไม่ก็พบว่าไม่มีเลยเพราะฉะนั้นสรุปจากตรงนี้ก็คือว่าในขณะที่เราให้ใช้เนี่ยระยะ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ก็มาม่าเป็นมาสองปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะ
เออเดินไม่ได้ ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
หมาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัวอ่าไม่กิน
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้ เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนก่อนหน้า
ทรมานนะ
ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เออเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> อ่าใช่เราก็นั่งอยู่นั่นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมาอืมน้อยใจ
น้อยใจนะ แอบร้องไห้ไหม
ไม่ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มาม่า
อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาท
อ่าฮะ ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
พีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ ก็ก็เออน่าเชื่อถืออ่า
อยากลองดู เออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ลองพอพอลองสี่วันนั้นน่ะเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณคุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้งสี่กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหก
ใช่
เดินไปสักสี่กิโล
เจ็ดอ้อ สี่กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
อ่าขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คนสามสิบกว่าสี่กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่าแต่ครับ
แต่หมอม้าลืมตัวเลย
ลืมลืมลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมัน
เมื่อย
มันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
มันเมื่อยและตึงนะฮะอาก็ได้ลองทานดู
อืม่ ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
ไม่อยากรู้เหรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
บ่าแล้วแล้วแล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือน
ครับ อืม
หาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวาน
เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราเราหมามาก็ เอาเอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
เอ่อทานได้ไหม
อ่ะแก
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
อ่าบอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาเอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขา
อ๋อ
เออเอาบุญ
จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่เออ
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี เออ ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้านะเบาหวานสองร้อยห้าสิบ
เบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบ่
ใช
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มเริ่มเริ่มทานมา เอ่อเดือนเดือนแรก เหลือร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ เออขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วย
ขาก็ไม่บวมด้วย
แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โน เออ
นี่คุยคุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆ เออสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาล่ะก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาสัก
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบแปดสิบก็พอแล้ว
เออ แปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะ
โอ้ยสี่ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว
<laughs>
นี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
เก้าสิบนะเก้าสิบ
อ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบอ่ะ
เอาขาดตัวเก้าห้าแล้วกันนะ อ่ะอีกนิดนึงนะนะแถมหน่อยร้อยหนึ่งนะ
อาจารย์โอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตำตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบัน
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ